สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ผมครูสอับดุลลาฮิมในช่องบัง 303 Gamer นะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนใช้คำสั่งเสกสิ่งของต่างๆนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะเปิดแสงน้อยนะก็อาจจะหน้าจออาจจะมืดนิดนึงเพราะว่าเล่นตอนเช้าเลยนะครับตอนนี่แหละคือตอนเช้าๆเลยอะโอเคก็มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับเราจะมาใช้คำสั่งเสกสิ่งของนะเสกสิ่งของคือยังไงครับเสกสิ่งของก็คือเราสามารถเสกเนี่ยสิ่งของต่างๆแบบพวกเนี้ยให้มาในมือเราได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องหยิบมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเสกดูในโหมด survival เลยนะครับ เดี๋ยวเขาปรับเป็นโหมด survival ก่อนโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็น survival นะครับซึ่งถ้าสมมติเรากดในช่องตัวเนี่ยของต่างๆที่มันเคยโชว์มันก็จะไม่มีใช่ไหมเพราะมันเป็นโหมด survival นะโหมดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่มีฮะแต่ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งของนะครับคุณสามารถเสกได้นะครับโดยการที่เปิดตรงช่องแชทนี้นะครับซึ่งโดย world นี้เนี่ยจะต้องเคยเปิดเป็นโหมด creative แล้วนะครับเนี่ยตอนแรกมันจะอยู่ที่ survival นะตอนสร้าง world คุณต้องปรับเป็น creative ก่อนนะครับหนึ่งครั้งให้มันโหมด creative ก่อนหนึ่งครั้งนะครับคำสั่งถึงจะใช้งานได้นะไม่ใช่ว่าคุณเริ่มเล่น survival ปุ๊บแล้วคุณแบบ survival 100%นะไม่เคยโหมด creative นะแล้วคุณมาใช้คำสั่งอะคำสั่งอะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะไม่มีตรงรูปขีดทับตรงนี้จะหายไปนะครับมีแค่รูปฟันเฟืองกับรูปอันนี้นะครับซึ่งจะใช้คำสั่งไม่ได้ เพราะฉะนั้น world ที่ใช้คำสั่งต้องเคยปรับโหมด creative อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ผมพูดก่อนเลยนะโอเคครับทีนี้ก็อ่ะกดตรงนี้ครับแล้วพิมพ์ว่าทับ give คุ้นๆไหมครับผมใช้คำสั่งนี้เสก command block ครับถูกต้องครับคำสั่ง give นะครับทับ give คือคำสั่งเสกสิ่งของนะครับแล้วก็จะเสก command block ก่อนนะเป็น basic นะครับแล้วก็เขียนเป้าหมายนะครับก็เป็น @p นะครับหรือคุณจะให้เป็นตัวเองก็ได้ในชื่อคุณเนี่ยชื่อของเราผมเนี่ยสมมุตินะคุณอยากจะเสกให้ผู้เล่นคนหนึ่งสมมติผู้เล่นคนนี้คุณอยากจะเสกให้อะคุณก็พิมพ์ชื่อเขาเข้าไป มันก็จะเสกได้ที่คนนั้นเลย แต่เนี้ยมันคือชื่อผมไงมันก็เลยจะได้ที่ผมเองนะผมทำให้ดู give นะครับ entity นี่ชื่อผมเป็นอย่างนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อสิ่งของเข้าไป แล้วทีเนี้ยมันจะได้เฉพาะผมเท่านั้น ไม่ว่าใครจะกดตุ่มใครคนใช้คำสั่ง มันจะได้เฉพาะผมเท่านั้น คนอื่นจะไม่มีสิทธิ์ได้เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นขนแกะไหม V O O L นี่วูนะครับ คุณสามารถใส่จำนวนได้โดยการเว้นวรรคและใส่ตัวเลขเข้าไปอ่ะสมมติผมอยากได้ขนแกะ 18 อันก็ขนเขียน18 อย่างนี้ มันก็จะได้มา 18 อันนะครับ แล้วกดใช้คำสั่งไปปึ๊บอ่ะเห็นไหมได้ขนแกะมาแล้วโอเค ปรับ survival ไม่ปรับเป็น creative เหมือนเดิมแล้วนะนี่นะครับได้ขนแกะมาแล้ว 18 อันนะครับก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ใน command block ให้ดูนะครับทับ give เว้นวรรค @p เว้นวรรค commandblock นะครับตรงนี้ อ๋อ command block มันตั้ง name survival ไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเสกของนะครับนี่เห็นไหมเป็นบล็อกแกะทั่วๆไปปกติเลยนะครับ เราสามารถใช้งานแล้ววางได้นะครับเราจะเสกอะไรก็ได้ตามใจของเรานะครับสมมติผมอยากจะเสกดาบ netherite แล้วกันนะ ก็พิมพ์ทับ give เว้นวรรค at p เว้นวรรค S O W S W ก่อน W O R D อ้าว มันต้องเขียนชื่อ netherite ก่อนดิ N I N อะไรวะ netherite N E T N E T H E R I T E อย่างนี้ แล้วก็ขีด S W O R D นี่ครับ sword แล้วก็ใส่จำนวนได้เช่นกันนะครับ เว้นวรรคผมอยากได้สัก 5 อันอะแล้วก็กดใช้คำสั่งมาปุ๊บ เป๊ะฮะ 5 อันเลย เป๊ะเลยฮะ เห็นไหม การเสกดาบ ก็เป็นดาบปกติที่เราใช้กันเลยครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค สมมุติผมอยากได้เกราะ netherite ล่ะ ได้ครับ ได้ แล้วแต่คุณเลย คุณจะเสกอะไรก็ได้ครับ ทับ G I V E เว้นวรรค at P เว้นวรรค C เอ้ย เว้นวรรค เกราะเพชรมันเขียนยังไงวะ C อะ นี่ไง C H C H อะไรนะ C H A N A I โอ้โห มันปิดอีก ขึ้นมาดิ เออ N M A I L โอเค แล้วก็ขีดเกาะ อ๋อ ใช่เหรอเนี่ยทำไมมันถึงกลายเป็นเกาะที่ผมอยากจะได้เกาะเพชรอะต้องเขียน diamond ก่อนมั้ง D I A M O N D นี่ไงมาแล้ว แล้วเขียนขีดแล้วก็มันอันเมื่อกี้นะครับ C H E S T P L A T E อย่างนี้ครับ แล้วก็เว้นวรรคสัก 2 อันอะใครมาปุ๊บ อย่างนี้เลยฮะ ได้คุณจะเสกอะไรก็แล้วแต่คุณเลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ลองมาทำกันดูนะถ้าสมมติคุณพิมพ์ว่าทับ G I V E เว้นวรรค at E อย่างนี้นะครับ มันก็ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะได้ทุกคนมาครับ เออใช้ทุกคนมานะ ถ้าคุณใช้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันถ้า at e เนี่ยแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือน่าจะเป็นผู้เล่นทุกคนนะครับ แต่ผมยังไม่เคยลองใช้นะทับ G I V E เว้นวรรค at e แบบนี้ผมยังไม่เคยใช้นะ เคยใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่ at p มากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะใช้ให้ผู้เล่นเนี่ยผมก็จะเขียนชื่อผู้เล่นลงไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคก็ at p เหมือนเดิมครับ at p ผมจะเสกให้ดูเป็นอย่างสุดท้ายก็เป็นแอปเปิลทองแล้วกันนะครับ A P P อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ๋อ มัน Q นี่หว่า PP อยู่นี่ โอ้โห เขียนยาวซะด้วย E H เขียนชื่อสิ่งของให้ถูกนะ ถ้าไม่ถูกมันก็จะไม่ได้อยู่ดีนะครับ ดีแบบนี้ แอปเปิลทอง enchant นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรคจำนวน ผมเอามาสัก 64 อันแล้วกัน อ่ะ กดใช้มาปุ๊บ เป็นไงฮะ ง่ายดายไหม โคตรง่ายดายอะ จริง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบการเสกสิ่งของนะ เสกได้ทุกอย่างเลยนะ คุณจะอยากจะเสกอะไรก็ได้แทบทุกอย่างเลยอะ เออ อยากได้อะไรก็เสกไปนะครับ ก็อย่าลืมลองเอาไปใช้กันนะครับ มา ผมเอาให้ดูอีกอย่างหนึ่ง แถมนะ แถม เอาเป็นขนแกะแล้วกันอะ คอร์สอะ คอร์ส คอร์ส บล็อกคอร์สนะครับ อย่างสุดท้ายแล้วก็เขียนจำนวนเข้าไป ผมเอาไปสัก 999 3 อะ คือแบบเยอะมากนะฮะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมีแบบบล็อกใช้ไม่มีวันหมด จะเสกอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ